ครับ สวัสดีครับ บัดนี้ก็มาพบพ้อกันอีกตามเคยครับสำหรับผม พัดอีสานบ้านสวนป่าเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็สิพามาติดตามเบิ่งเห็ดครับ อันนั้นก็คือเห็ดขอนครับเพิ่งกำลังรดน้ำอยู่ครับเห็ดขอน เดี๋ยวเขามาเบิ่งเห็ดขอนกันครับบัดนี้ สิเป็นจังไดครับเดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับ นี่ครับ เห็ดขอนนี่ก็คือ หดข้างล่างมันไว้ก็เนาะครับเนาะเพราะว่าแดดมันร้อนครับ อากาศมันร้อน หดข้างล่างไว้แต่ว่าข้างเทิงก็ยังสิบ่ทันได้หดมันดอกครับ ก็คือบ่ทันได้เปิดครับ นี่ครับ กำลังอยู่ในระยะบ่มเชื้ออยู่ครับนี่เชื้อก็เดินมาได้แน่นึงแล้ว แต่ว่าก็บ่ทันได้เต็มครับ นี่ครับเชื้อครับ นี่ครับ ที่นี่มาเบิ่งคอกเห็ดของนางลมนะครับเนาะเห็ดนางลมนี่คือผม เปิดปากแล้วครับนี่ นี่ครับ เปิดเรียบร้อยแล้ว ที่นี่ก็รอจังหวะที่สิออกครับ เปิดมาได้สามมือแล้วครับหดน้ำ เช้าหดน้ำแลงครับ ก็ออกมาแน่แล้วล่ะครับนี่ นี่ครับก็เริ่มทยอยออกมาแล้วครับเนี่ย ก็ตามหลักสูตรแล้วครับ วิธีการรดน้ำก็คือบ่ให้มันเข้าหนาเนาะครับเนาะ ขีดขีดใส่หนาตรงนี่เพิ่นก็บอกว่าบ่ให้ขีดเข้าใส่หนาตรงครับ ตามที่เพิ่นเคยบอกให้ผม ทำตามเนาะครับเนาะก็คือให้ขีดหลังหลังก่อนครับ นี่ครับ สายยางขีดลงไปหลังก่อนนี่ครับ นี่ครับ แล้วก็ให้มันลงจังซี่ครับนี่ ครับเดี๋ยวบาดนี้สิพามาหดน้ำเห็ดเนาะครับเนาะ นี่ครับ เป็น เห็ดนางฟ้าเห็ดนางรมเฮานี่แหละครับนี่ นี่ครับ วิธีการหดนี่เพิ่นเพิ่นบอกว่าให้หดหลังหลังก่อนจังซี่ครับนี่ นี่ครับ นี่ก็ เป็นมือใหม่หัดเห็ดอยู่เนาะครับเนาะ เป็นมือใหม่หัดเห็ดอยู่ ไอ้ ผู้เพิ่นเขาเจ้าบอกว่าให้หดหลังก่อนเด้อว่าซั่นอย่าให้อย่าหดให้มันเข้าหนาเด้อว่าซั่นว่า นี่ครับผมก็หดหลังก่อนนี่ให้มันให้มันไหลลงสิครับนี่ นี่ครับ นี่เนาะครับนี่เนาะ ตอนนี้เห็ดก็ออกมาแน่แล้วครับเห็ดนี่ นี่ครับหดจังซี่ คือโรงเรือนตรงนี้เนาะครับเนาะ ผมเฮ็ดที่แรกนี่คือผมเองก็ บ่ทันได้มีความรู้ความเข้าใจหลายปานใดครับโรงเรือน โรงเรือนนี่ มีคนมาทักท้วงผมครับว่า เอาเสาไม้เฮ็ดพะนะ เอาเสาไม้เฮ็ดแล้วบัดทีนี้เวลาเรารดน้ำไปเรื่อยๆนี่ รดน้ำไปเรื่อยๆแล้วบัดนี้ เสามันถูกน้ำครับถูกน้ำเรื่อยๆถูกน้ำดูๆถูกน้ำซุมื้อซุมื้อครับจั่งซี้เรารดซุมื้อซุมื้อครับ เขาว่าเสาเสาข้างล่างที่มันฝังดินอยู่นะครับ มันเปื่อยครับ ถูกน้ำซุมื้อซุมื้อแล้วเปื่อยผุว่าซั่นว่า สาเหตุที่เขารู้จักว่ามันเปื่อยผุนี่เพราะว่าลม ลมฝนมาเนาะครับโรงเรือนเขาเจ้าพังว่าซั่นว่า เห็ดเขาเจ้าอยู่ในคอกนี่ สองพันก้อนพี่น้อง เสียหายเบิดเลย ที่นี่เขามาเห็นโรงเรือนผมนี่ เขาเจ้าเห็นเห็นเสาเสาไม้ฝังไว้อยู่ครับ นี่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 ครับเบิ่ง นี่นี่ครับ เนี่ย เสาไม้ฝังไว้แล้วบัดที่นี่เวลาหดน้ำไปเรื่อยๆครับ น้ำมันเข้าเข้าไปในเรือนไม้ครับ เข้าซุมื้อซุมื้อหลายก็เฮ็ดให้อั่น มันผุครับ ไอ้ตรงข้างเทิงนี่เพิ่นว่าสิบ่เห็นว่ามันผุดอก แต่ว่ามันสิผุอยู่ข้างล่างว่าซั่นว่า มันสิผุอยู่ข้างล่าง เขาก็เลยว่าไอ้ให้ ให้เป็นเสาอั่น เสาปูนว่าซั่นว่า บาดที่นี่มันก็เลยว่าโอ้จังผมนี่เฮ็ดจั่งใดน้อบาดนี้วะ เกิดความผิดพลาดบ่น้อว่าบัดนี้ผมก็วิตกอยู่ ตรงนี้ เทิงเห็ดก็ออกดอกแล้ว ก็เลยว่าคันแม่นอนาคตต่อไปนี่ ก็คิดว่าสิได้สิสิได้ใช้เสาเสาปูนครับ เสาปูนก็คือมันดีอยู่ว่ามันมันบ่ผุเนาะ อีกอย่างหนึ่งมันบ่ผุครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันก็ เอ่อ พวกมอดพวกปอกพวกปวกบ่กินครับ นี่ครับหลังจากหั้นก็สิรดพื้นนำแหน่นิดหน่อยครับ นี่ครับจั่งซี้ นี่จั่งซี้ครับ มันเป็นเสาไม้ เสาไม้ฝังดินอยู่ครับ อันนี้ก็คือ เขาเจ้าบอกผมมาเนาะตรงนี้ เขาเจ้ามาเห็นคอกเห็ดผมแล้ว เขาเจ้าว่าเขามีประสบการณ์จั่งซั้น <coughs> ผมก็เลยเฮ็ดเฮ็ดให้ผมวิตกแหน่แหน่จักหน่อยหนึ่ง ครับหลังจากหันผมก็จะมาขีด ขีดรอบนอกจักหน่อยหนึ่งครับ อันนี้เป็นผ้าเซรั่มนะครับเด้อเซรั่มไอ้แปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่ผมเฮ็ด นะครับ เซรั่มแปดสิบเปอร์เซ็นต์ โครงสร้างทั้งหมดนี่เป็น ไผ่หญ้าครับไอ้ ไม้ยูคาครับ เขาบอกว่าไม้ยูคานี่ตีได้อยู่ข้างเทิงได้อยู่ครับ ตีข้างเทิงได้อยู่แต่ว่าเขาเจ้าบ่ให้เอามาฝังดินน่ะ เสาไม้อะ ที่เป็นเสาไม้ครับ เขาเจ้าบ่ให้มาฝังดิน อันนี้ประสบการณ์ผู้เพิ่นเฮ็ดมาก่อน สำหรับผมเฮ็ดตามหลังผมก็ ก็สิได้ปรับปรุงต่อไปครับ ฮะ เอา ก็ปลูกเผือกไว้บ่ ปลูกเผือกไว้บ่ เอาพี่น้อง เพิ่นว่าบ่นี่ปลูกเผือกพะนะโอ้ยแล้วผมสิไปฮู้แล้วบ่นี่ ต้นใดเป็นต้นเผือกบ่บาดนี่ เหยียบเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยผู้เฒ่าว่าปลูกเผือกไว้เบิ่งนำแนวว่าซั่นว่า ครับบาดนี้ผมก็ทำการรดน้ำเรียบร้อยแล้วครับบาดนี้ รดน้ำเรียบร้อยแล้ว ทุกอย่างก็เรียบร้อยแล้วครับก็สิได้ปิดโรงเรือนไว้ครับ ก็รดเช้าครับรดเช้ารดแลง ถ้า อากาศร้อนๆแน่ก็รดยามกลางเว็นนำครับสามเวลาสองเวลาแล้วแต่สภาพอากาศครับ นี่ครับ ห้าร้อยก้อนครับ ที่นี่ นี่จังสี่ครับก็ออกออกดอกมาแน่แล้วครับนี่ครับเดี๋ยวจังมาเบิ่งการเก็บอีกที่หนึ่งเนาะครับเนาะบาทนี่ ว่าผลผลิตออกมาสิได้ ประมาณขนาดใดครับ สำหรับการเก็บเก็บเห็ดล็อกแรกครับ ครับบาดนี้หลังจากเมื่อวานนี้ครับ รดน้ำเรียบร้อยแล้วครับบัดนี้ ก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งการเก็บเห็ด ในล็อกแรกครับ จุดแรกบาดนี้ นั่นนี่ให้พี่น้องเบิ่งนำวิธีการเก็บเห็ดเขาเจ้า อันนี้เป็นเห็ดขอนขาวเอ้ยบ่แม่นเห็ดขอนขาวเด้อพี่น้อง <laughs> ลืมเห็ดไอ้นางร่มเห็ดนางฟ้าครับเนี่ย ฮะ
ลงเลย คนเยอะ
อันนี้ก็
หาหม้องใส่บ่ได้
หาหม้องแค่บ่ได้อันนี้ครับมันมันเข้ามามันเต็มข้อขวดเลยครับเนี่ย หางซ้อนแย่เขาบ่ได้ครับ เพิ่นบอกว่าให้ใส่หางซ้อนว่าซั่นว่าก็เลยใส่หางซ้อนนำเพิ่น ใส่หางซ้อนแย่มันสิดีครับ อันนี้เดี๋ยวนี้เอาออกรถ นี่ครับเพราะว่าดอกดอกประมาณนี้กำลังกำลังงามครับนี่ มันในขายเงี้ยๆแบบนี้ครับ นี่ครับดอกประมาณนี้กำลังกำลังดีดี นี่ครับผลงานเก็บได้มากครับ แต่สิอยู่ประมาณนี้ครับนี่ สำหรับเห็ดแต่ว่าออกมาเพิ่งได้เบิดหรอกครับ นี่ครับวันนี้ก็มาก็สิมาการตัดขา ตัดขานำส่ง ตลาดครับต่อไปครับ นี่ครับ นี่ประมาณนี้ครับ โอเคเนาะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ขอจบวิดีโอแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ